สวัสดีกันด้วยนะครับ เราจะมาฉลองนะครับ 200 Subscribe ในนะครับ เซิร์ฟบอกฮานะครับหรือซ่อนแอบนะครับ เอ้ยลืมไปเรื่องเขียนทับนี่หว่า จะ ลืมไป ผมเปลี่ยนชื่อนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนชื่อรหัสเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ซึ่งเราต้องสมัครใหม่ ปึ๊บ เรียบร้อย ไม่ได้ เปลี่ยนอะไรก็ได้วะ 2 2 4 5ใช่ครับ เป็นอะไรของมันวะ ไอ้ยะ ก็อภัยนิดนึงนะครับ คือต้องเปลี่ยนชื่อใหม่มั้ง ตอนนี้ก็เปลี่ยนไร้สาระไปเลยนะครับ เอาเข้าใหม่แป๊บ นะครับเราก็ได้จัดกิจกรรมไปนะครับสำหรับใครที่อยู่ในกลุ่ม Minecraft PE ก็จะรู้นะครับ คือ แบบอะไรวะ อยากให้สอนอะไรก็ บอกนะครับ จะ เป็น นะเขาเรียกว่าอะไรวะช่วงพิเศษนะครับ ถึงจะได้แล้ว สมัครไป24แล้วโอเคนะครับ แก้เต็มแล้ว ขออนุญาตตัดไปเลยนะครับ ต้องตัดเลยนะครับ จะได้คลิปไม่ยาว ไป พำตัดมาแล้วนะครับ เราก็ได้เป็นบล็อกนะครับหรือเป็นคนแอบนะครับ เป็นบล็อก ฟักยู ฟักทองครับ ที่ที่อันตรายคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดครับ ไปเลยครับ ขออภัยแป๊บนึงนะครับเมื่อกี้เสียงแหบไปหน่อย เชี่ย แจ้งเตือนอีกแล้ว วันนี้ใช้ไปหลายรอบแล้วนะครับเฮ้ยนั่นมันซุ้มคนนี่หว่า ถ้าที่ผมดูนะครับ ที่ที่ปลอดภัยคือที่ที่ ที่อันตรายคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด ก็ตรงนี้นะครับ มายังวะ ใครเป็นอะไรวะ ใครแม่งสู้กันวะออกมาแล้ว อุ้ยชิบหายละ ไอ้เหี้ย กูคิดว่ามันปลอดภัยสุดแล้วนะเนี่ย มีตีเมื่อกี้มีตีครับ อ้าวสัตว์ เมื่อกี้นี่มีตีอุ้ยไปแล้วครับตีไปแล้วครับ โดนตีครั้งเดียวนี่ถึงไปครับ เคียบล็อกนี้แน่ๆเลย เอาไม่ใช่เอาไปแล้วครับ ใครที่โดนตีครั้งหนึ่งก็จะเป็นคนไปเลยนะครับ คนแบบ เรียกว่าอะไรคนหาครับ จากที่ผมอยู่เมื่อกี้นะครับ หน้าฐานนะ รู้สึกว่าจะมีเพื่อนคนหนึ่งนะแอบอยู่ด้วย เมื่อกี้ที่กระโดดลงมายังไงวะ ฮันนะ เชียละ ใช่ครับอุ้ยเพื่อนเราตรงตีตรงนั้น เฮ้ยเจอแล้วฟักฟัก ฟักอีกแล้วอ่ะ ไปแล้ว นะครับ มีกระตุกนิดนิด สำหรับแอป Screen อะไรปะ Screen Recorder นะครับ ผมอยากได้มากเลยครับตัวนี้ครับ REC นะครับ เห็นพี่ดากี้เขาใช้ครับ แต่ว่า Android version ผมก็ ใช้ไม่ได้นะครับ เป็น Android 4.04 นะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับ ขอไปแล้วเล่นต่อนะครับ